ตอนที่สองร้อยยี่สิบสามลุงของแม่ ไม่คิดว่าพ่อตาของเสี่ยวไปเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูง ใช่ฉันก็ไม่คิดว่าพ่อตาของเขาจะเป็นถึงนายอำเภอ ฉันไม่คิดเลยว่าเจียอินจะเป็นลูกสาวของนายอำเภอ เสี่ยวไปโชคดีมากที่ได้แต่งงานกับลูกสาวของนายอำเภอ แม้ว่ารองนายกเทศมนตรีจางและหลินต้าเหวยจะเข้าไปข้างในแล้วแต่แขกที่มาร่วมงานและผู้ที่มาช่วยงานก็ยังคุยซุบซิบกันอยู่ แม้แต่เจียงไห่หยางและหวังซิ่วจวีก็ยังตกตะลึง ในตอนที่เจียงเสี่ยวไปแนะนำพ่อตาของเขาก่อนหน้านี้เขาไม่ได้บอกว่าหลินต้าเหวยเป็นนายอำเภอของเมืองเจี้ยนหยางซึ่งพวกเขาก็เพิ่งรู้พร้อมกับคนอื่น พ่อของเขาเจียอินจริงๆเธอเป็นลูกสาวของนายอำเภอ หวังซิ่วจวีรู้สึกประหลาดใจและมีความสุขขณะพูดด้วยความงุนงง เจียงไห่หยางเวียนหัวไม่ต่างกันเขาได้แต่พึมพำออกมาว่าใช่ฉันไม่คิดว่าลูกสะใภ้ของเราจะเป็นลูกของนายอำเภอ ในตอนนั้นชาวบ้านที่อยู่ข้างๆก็ได้พูดเยินยอออกมา ลุงไห่หยางลูกชายของลุงเป็นเขยของนายอำเภอซะด้วย ไห่หยางได้ดีแล้วนะ ไห่หยางรองนายกเทศมนตรีและนายอำเภอถึงกับมาร่วมงานเลี้ยงฉลองของเสี่ยวชิงถือเป็นงานแรกในหมู่บ้านเลยนะที่มีคนใหญ่คนโตขนาดนี้มาร่วม เมื่อได้ยินคำชมเหล่านี้ใบหน้าของเจียงไห่หยางก็เบ่งบานด้วยความดีใจแต่ใจของเขากลับรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก ช่องว่างระหว่างตัวเขากับหลินต้าเหวยนั้นมากเกินไปเขาจึงไม่รู้ว่าจะไปมาหาสู่ได้อย่างไรในอนาคต อนิจจาเหมือนปลาดื่มน้ำรู้แค่ว่าอุ่นหรือเย็น เช่นเดียวกับหวังซี่จวี เมื่อเธอได้ยินว่าพ่อแม่ของลูกสะใภ้จะมาเมื่อวานนี้เธอก็กังวลเรื่องการต้อนรับว่าจะต้อนรับไม่ดีเท่าที่ควรนั่นเป็นเพราะเธอคิดว่าพวกเขาเป็นเพียงคนธรรมดา แต่วันนี้เมื่อเห็นการมาถึงของพวกเขาก็รู้ว่าเขาเป็นคนเก่งและเป็นผู้นำระดับสูง เธอยิ่งกังวลมากขึ้นไปอีก คู่สามีภรรยาสูงอายุมองหน้ากันและเดินเข้าไปในลานบ้านท่ามกลางเสียงชมเชยของฝูงชน อย่างไรก็ตามเมื่อพ่อแม่ของสะใภ้มาถึงก็เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะไม่ออกไปต้อนรับพวกเขาทั้งสองทำได้เพียงกัดฟันแล้วเดินตามไป ทันทีที่มาถึงในลานแล้วหันไปมองรอบๆพวกเขาก็เห็นหลินเจียอินพาหลิวอี้ถิงหลินเจียเล่อและเจียงชานเดินออกไป เจียอินจะไปไหนหวังซิ่วจวีถามขึ้นมาด้วยความสงสัย หลินเจียอินกล่าวว่าหนูว่าจะไปตามพ่อกับแม่อยู่พอดีหนูอยากพาพ่อแม่และแม่ของหนูไปเดินเล่นที่ริมแม่น้ำเจียงไห่หยางกล่าวว่าแล้วพ่อของลูกล่ะ หลินเจียอินกล่าวว่าอย่ากังวลเรื่องพ่อไปเลยค่ะเสี่ยวไปน่าจะดูแลเขาอยู่ ทั้งเจียงไห่หยางและหวังซี่จวิงถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกพ่อตานั้นน่าเกรงขามเกินไปข้างๆเขายังมีผู้นำอย่างรองนายกเทศมนตรีจางอีกชาวบ้านธรรมดาแบบพวกเขาจึงรู้สึกอึดอัดมากเมื่ออยู่กับคนใหญ่คนโตแบบนั้น หากเทียบกันแล้วให้พวกเขาต้อนรับแม่ของหลินเจียอินคงจะง่ายกว่า เอาหลังงั้นไปที่แท่นระเบียงริมแม่น้ำกันเถอะ เจียงไห่หยางพูดด้วยรอยยิ้ม ดีเลยค่ะพ่อแม่เสี่ยวไปฉันก็อยากพูดคุยกับพวกคุณเหมือนกันหลิวอี้ถิงพูดอย่างสุภาพ ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเจียงไห่หยางพูดอย่างรวดเร็ว ยังไม่สายเกินไปที่จะทำความรู้จักแล้วจะมีปัญหาอะไรล่ะ ขณะที่คนทั้งกลุ่มเดินออกไปผู้ที่มาช่วยงานและแขกต่างก็รู้ว่าหลิวอี้ถิงคือแม่ยายของเจียงเสี่ยวไปพวกเขาจึงได้ทักทายเธอ ยินดีต้อนรับนะคะ เจียอินลูกสาวของคุณเป็นคนที่มีความสามารถและมีคุณธรรมมาก มาถึงแล้วกินข้าวกันหรือยัง ไม่น่าแปลกใจเลยที่เจียอินสวยขนาดนี้เธอสวยเหมือนคุณนี่เอง ความกระตือรือร้นของทุกคนที่นี่ทำให้หลิวอี้ถิงมีความสุขมาก แต่เธอจะมีความสุขมากกว่าสิ่งใดเมื่อเธอได้ยินคนที่นี่ยกย่องหลินเจียอิน แสดงว่าลูกสาวของฉันนั้นถูกยกย่องจากคนที่นี่ หลิวอี้ถิงยิ้มและทักทายกลับไป โดยบอกว่าเธอรู้สึกขอบคุณพวกเขาที่ดูแลลูกสาวของเธอเป็นอย่างดีตลอดมา ทุกคนรู้ว่าเธอเป็นภรรยาของนายอำเภอน่าจะถือเนื้อถือตัว แต่เมื่อเห็นว่าเธอเข้าถึงได้ง่ายกว่าที่คิดพวกเขาก็ดีใจและคิดว่าหลิวอี้ถิงเป็นคนดี ปังปังปัง ในเวลานี้เสียงประทัดก็ดังขึ้นอีกครั้ง แขกมาแล้วช่วยเตรียมบุหรี่และชาหน่อยสิ ได้ได้ ท่ามกลางเสียงตอบรับของผู้ที่มาช่วยงานคนกลุ่มใหญ่ก็เดินเข้าไปยังลานบ้าน คู่สามีภรรยาที่อายุใกล้จะหกสิบเศษเดินนำอีกสองสามคนด้านหลังเข้ามามือเปล่าในมือของพวกเขาไม่ได้ถืออะไรมาเลยในขณะที่คนส่วนใหญ่ถือตะกร้าหรือของขวัญมาให้ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสามการเฉลิมฉลองและงานต่างๆญาติสนิทจะแสดงความจริงใจโดยการนำตะกร้าหรือสิ่งของมาเป็นของขวัญ เมื่อนับจำนวนของที่นำมาแล้วมีทั้งหมดยี่สิบสี่ชิ้นพอดี ต้องขอตัวก่อนนะแม่เจียอินพี่ชายของฉันและคนอื่นมาถึงแล้วฉันจะไปทักทายพวกเขาสักพักหวังซื่อจวีกล่าวขอโทษหลิวอี้ถิง หลิวอี้ถิงยิ้มแล้วพูดว่าไปต้อนรับแขกของคุณก่อนเถอะ หลินเจียอินพูดว่าแม่คะลุงกับป้ามาหนูขอไปทักทายพวกเขาสักพักนะคะ หลิวอี้ถิงมองลูกสาวของเธอด้วยความพึงพอใจไปสิลูกควรไปต้อนรับพวกเขาจะได้ไม่เสียมารยาท จากนั้นสองแม่ลูกและหลินเจียเลอก็เดินตามหวังซื่อจวีไป ที่นั่นผู้มาช่วยงานฝ่ายต้อนรับก็ได้ออกไปต้อนรับแขกบ้างแล้ว โดยที่เจียงเสี่ยวซินและเจียงเสี่ยวหลี่ก็ยุ่งอยู่กับการเตรียมบุหรี่และชาให้กับแขก พี่ใหญ่พี่สะใภ้ยินดีต้อนรับเดินทางมาเหนื่อยๆไปนั่งพักก่อน เจียงไห่หยางทักทายหวังซิ่วเหวินและซ่งหยูหมินซึ่งกำลังเดินเข้ามาในลานบ้าน เพื่อลูกเพื่อหลานไกลแค่ไหนก็ต้องมาขอแสดงความยินดีกับเสี่ยวชิงที่สามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ด้วยนะหวังซิ่วเหวินกล่าวด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณพี่ใหญ่สำหรับคำอวยพรเสี่ยวชิงรออยู่ข้างในไปดื่มและกินกันเจียงไห่หยางพูดด้วยรอยยิ้ม หลังจากที่ทั้งสองพูดคุยกันอย่างสนุกสนานในตอนนั้นหลินเจียอินก็เดินมากับเจียงชาน หลินเจียอินทักทายออกมาว่าสวัสดีค่ะลุงใหญ่ป้าสะใภ้ก่อนจะหันไปพูดกับเจียงชานว่าสวัสดีปู่กับย่าสิลูก เจียงชานรู้จักหวังซิ่วเหวินและภรรยาของเขาดีเธอจึงตะโกนออกมาทันที สวัสดีค่ะคุณปู่ สวัสดีค่ะคุณย่า หวังซิ่วเหวินและซ่งยูมินเห็นเจ้าตัวน้อยก็ยิ้มออกมาพวกเขารักและเอ็นดูเจียงชานมาก ตระกูลหวังเป็นตระกูลที่ใหญ่หวังซิ่วเหวินยังมีน้องชายชื่อว่าหวังซิ่วหวูหวังซิ่วเจี้ยนหวังซิ่วไห่หวังซิ่วซานและหวังซิ่วหยุนส่วนน้องสาวมีชื่อว่าหวังซิ่วเหมยหวังซิ่วหลันหวังซิ่วจวีและหวังซิ่วยี่พวกเขามีพี่น้องทั้งหมดสิบคน ซึ่งในหมู่พี่น้องแต่ละคนก็มีทายาทสามเจ็ดคนและเมื่อพวกเขาแต่งงานและมีทายาทต่อไปคนในตระกูลก็มีมากถึงหลายร้อยคนในกลุ่มคนจำนวนมากนี้มีพี่น้องหกคนที่มาถึงแล้วพี่สาวสองคนของหวังซิ่วจวีและน้องสาวยังมาไม่ถึง หลินเจียอินกล่าวทักทายลุงใหญ่ตามมาด้วยลุงรองลุงสามลุงสี่ลุงห้าและลุงหก เจียงชานก็ทำตามแม่ของเธอเธอกล่าวทักทายปู่ย่าลูกพี่ลูกน้องซึ่งมีหลายสิบคนจนทำให้เธอเวียนหัวไปหมด เธอเริ่มเบื่อแล้วที่ต้องทักทายคนกลุ่มใหญ่แบบนี้ จากนั้นคนกลุ่มใหญ่จากตระกูลหวังก็ได้เดินเข้าไปในบริเวณลานบ้าน บ้านของเสี่ยวไปสวยงามมาก ในที่สุดเขาก็กลับมาคิดได้และสร้างเนื้อสร้างตัว บ้านหลังนี้ใหญ่กว่าบ้านของผู้ใหญ่บ้านของเรามาก ฉันได้ยินผิงผิงพูดว่าบ้านใหม่ของเสี่ยวไปหลังใหญ่ตอนแรกก็คิดว่าเขาคุยโม้ตอนนี้ฉันเห็นกับตาตัวเองแล้วบ้านหลังนี้ใหญ่กว่าที่เขาพูดเสียอีก หวังผิงเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเขาไม่มีทางคุยโม้โอ้อวด ตอนนี้เขากำลังทำธุรกิจกับเสี่ยวไปเขาทำเงินได้มากมายถ้ากลับไปฉันจะให้เขาสร้างบ้านแบบเดียวกับเสี่ยวไป หวังผิงค่อนข้างคุ้นเคยกับบ้านหลังใหม่ของเจียงเสี่ยวไปเขาจึงเดินนำคนตระกูลหวังเข้าไปในลานบ้านและพาเดินชมบ้านหลังใหม่ของเจียงเสี่ยวไปพร้อมทั้งพูดคุยกัน ช่วยจัดโต๊ะเก้าอี้เตรียมที่นั่งให้พวกเขาด้วย ใครยังไม่ได้กินข้าวเชิญไปนั่งก่อน เจียงไห่เทียนเริ่มเรียกแขกอีกครั้งและหลังจากตะโกนเสร็จเขาก็ไปเชิญนายกเทศมนตรีจางหลินต้าเหวยและคนอื่นให้ไปนั่งรับประทานอาหาร